ขยี้อนิเมะขอเสนอตำนานเทพกู้จักรวาลตอนที่200ต่อจากอนิเมะหลอมปรุงยาบนหลังมังกรไร้เขาสำหรับฉินมู่นั้น ง่ายราวกับเดินเล่นในสวน ยาวิญญาณที่มังกรไร้เขาแต่ละชนิดกินแตกต่างกันออกไป และเขาก็ต้องหลอมปรุงยามากมายหลากหลายชนิด แต่ทว่าตัวฉินมู่ยังคงจัดแจงหลอมปรุงยาวิญญาณได้เพียงพอที่จะป้อนพวกมันกินฟรีเหล่านี้จนอิ่ม เขาคิดว่ามังกรไร้เขาทั้งหลายคนแยกย้ายจากไปหลังจากกินอิ่มแต่พวกมันกลับติดสอยห้อยตามเข้าไปด้วย เจตนาเขานั้นต้องการควบคุมมังกรไร้เขาเพียงตัวเดียวปล่อยให้ตัวอื่นกระจัดกระจายออกไปตามใจพวกมัน โดยวิธีการนี้เทพครองแดนเลี้ยงมังกรก็คงไล่ตามเก็บสัตว์เลี้ยงทั้งหลายและช่วยทวงเวลาให้เขาได้ระยะหนึ่ง แต่ทว่า มังกรไร้เขาเหล่านี้จดจำฉินมู่ในฐานะผู้ให้อาหารไปแล้วพวกมันจึงอิดออดจะแยกทางกับเขา ฉินมู่ก็คลั่งแทบจะตายแต่ก็จนปัญญาแทบตายเหมือนกันคัมภีร์เลี้ยงมังกรบันทึกแต่วิธีทำให้มังกรเชื่องแต่ไม่มีวิธีไล่พวกมัน ฉินมู่กระพริบตาได้แต่ยอมรับชะตากรรมมังกรอัคคีไร้เขาใต้เท้าเขาก็เดินตามทางเส้นทางสายแร่มังกร ด้วยความเร็วเต็มพิกัดมันเร็วเป็น2 เท่าหรือบางทีอาจ3 เท่ามากกว่าความเร็วที่พวกเขาใช้ตอนเดินทางมา คงปฏิเสธไม่ได้ว่ามังกรนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งทรงพลังอย่างยิ่งแม้ว่ามัน จะเป็นเพียงมังกรไร้เขาก็ตาม ร่างเนื้อของพวกมันแข็งแกร่งกว่ามนุษย์หลายต่อหลายเท่าความอึดทนของพวกมันก็ยิ่งน่าแตกตื่นหลังจากวิ่งไปได้ 2-3 หมื่นลี้ความเร็วพวกมันก็ยังไม่ตกพวกมังกรแข็งแกร่งจริงๆแง่แหละไม่นับเจ้ามังกรอ้วนนี้ความน่าอายขายหน้าของเผ่ามังกรชัดๆฉินมู่อุทาน วัวเขียวของคณบดีป้าซ่านก็มีสายเลือดของมังกรเขียวและความอดทนของเขานั้นแข็งแกร่งจนน่าตื่นตระหนก ครั้งหนึ่งวัวเขียวได้แบกเขาและหลิงวี่จิวออกจากวังทองโลหลันไปยังเมืองหลวง นั่นคือความอึดถึกทนที่น่าอัศจรรย์ฉินมู่ก็มองกิเลนมังกรตัวกลมดิกของเขาอีกครั้งและมั่นใจอย่างเต็มร้อยว่านี่คือความน่าอับอายของเผ่ามังกร กิเลนมังกร จะเริ่มหอบหายใจเมื่อวิ่งสุดกำลังได้แค่ 200-300 ลี้วิ่งเหยาะๆไปได้ 5,000 ลี้ก็หมดแรงต้องนอนแผ่ราบและกลกับพื้นราวกับสุกรตัวหนึ่งด้วยความเร็วนี้ไม่นานข้าก็คงกลับไปถึงแคว้นเหยียนคัง ฉินมู่เต็มไปด้วยความมั่นใจหากว่าเขากลับไปยังจักรวรรดิเหยียนคังเขาสามารถใช้ปืนใหญ่เทวะยิงตะวันหรือไม่ก็ตามหาเฒ่าบอดผู้ใหญ่บ้านและคนอื่นในตอนนั้นก็ไม่มีความจำเป็นต้องเกรงกลัวเทพครองแดนเลี้ยงมังกรอีกต่อไป จังหวะนั้นเสียงของเทพครองแดนเลี้ยงมังกรก็ดังเจ้าตัวจ้อยเจ้าจะรักพาฝูงมังกรข้าหนีไปที่ไหนกัน ฉินมู่ก็ขนหัวลุก และเหงื่อก็เริ่มไหล เขารีบหันกลับไปแต่ไม่เห็นเทพครองแดนเลี้ยงมังกร เขาถ่ายทอดเสียงหมื่นลี้ ฉินมู่ขนลุกหรือว่าเทพครองแดนเลี้ยงมังกร จะขุดรังมังกรขึ้นมาได้เขาจะเอารังมังกรใหญ่มหึมาขนาดนั้นออกมาได้ในระยะเวลาสั้นๆได้ยังไง การเคลื่อนไหวสิ่งของแบบนั้นไม่ได้ยากสำหรับเทพเจ้าแต่มันยากจะขัดเกลามันให้เล็กลงพอจะพกพาไปได้ นางขัวฉินมู่ก็ตุบๆการขัดเกลารังมังกรให้เหลือขนาดเท่าจี้หยกในเวลาอันสั้นนั้นต้องอาศัยพลังวัดที่เข้มข้น สำหรับผู้ฝึกวิชาเทวะขั้น6ทิศ นี่คือสิ่งที่เขาจินตนาการไปไม่ถึงเด็ดขาดเทพครองแดนเลี้ยงมังกรเป็นเทพเจ้าจากเหนือฟ้ายังไม่ต้องสงสัย สามารถขุดรังมังกรออกมาได้ ในระยะเวลาสั้นๆเพียงนี้ต้องอาศัยพลังวัดที่เข้มข้นสุดเท่าที่ฉินมู่เคยประสบพบเจอ เขาน่าจะเพิ่งขุดรังมังกรขึ้นมาได้สำเร็จเมื่อค้นพบว่าข้าหนีไปพร้อมกับฝูงมังกร เขาเลยถ่ายทอดเสียงหมื่นลี้ไม่ใช่ว่าเพราะเขาอยู่ข้างหลังข้าเรียบร้อยแล้วเช่นนั้นข้ายังมีโอกาสหนีไปถึงจักรวรรดิเหยียนคังฉินมู่ก็ปลอบตัวเองความเร็วมังกรอัคคีไร้เขาใต้เท้าเขาเริ่มช้าลงสัตว์ตัวนี้ตะบึงมา 20,000 30,000 ลี้ แม้ว่าความเร็วจะตกลงแต่นับความอึดอดทน น่าจะยาวนานจนน่าตกใจฉินมู่ตัดสินใจทันทีเสียงคุยเขาแปรเปลี่ยนเขาให้มังกรและเขาอีกตัวมาแทนกระโดดขึ้นไปบนตัวใหม่ กิเรนมังกรกระโดดขึ้นไปบนหลังมังกรอีกตัว มังกรทองตัวนี้รีดเร้นพลังทะยานไปให้เร็วสุดความเร็วพวกเขานั้นเพิ่มพูนขึ้นฮือๆเจ้าตัวจ้อยเสียงของเทพครองแดนเลี้ยงมังกรยังคงเดินทางมาเขาใช้พลังวัดตนเพื่อให้เสียงเดินทางข้ามสถานที่ฉินมู่เคยเห็นมหาทศเทวะเช่นนี้ถูกใช้โดยคณบดีป้าซ่านแต่ทว่าคณบดีป้าซ่านสามารถส่งเสียงได้เพียง 1,000 ลี้แต่เทพครองแดนเลี้ยงมังกรอาจจะสามารถถ่ายทอดเสียงได้ไกลกว่า 30,000 ลี้ฉินมู่รู้สึกได้ว่าเสียงนี้วิ่งมาหาเขาด้วยความเร็วสูงเห็นชัดว่าเทพครองแดนเลี้ยงมังกรถ่ายทอดมันออกมาขณะวิ่งระหว่างประโยค เขาได้ประชิดใกล้มาอีก 1,000 ลี้ ข้าไม่ติเตียนเจ้าที่รักพาฝูงมังกรข้าดังนั้นข้ายังคงเลี้ยงเจ้าไว้อย่างดีให้เจ้าเป็นเด็กเลี้ยงมังกรของข้าต่อไปเจ้าน่าจะรู้ว่าข้าชื่นชมเจ้าเป็นอย่างยิ่งนั่นเพราะว่าข้าชื่นชอบพรสวรรค์ของเจ้าช้าก่อนแปลกจริง เสียงของเทพครองแดนเลี้ยงมังกร วีแววเนี่ยถึงความตื่นตระหนกข้าสัมผัสผ่านรังมังกรว่าเจ้าแห่งมังกรแท้กำลังเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วห่วงหยกจักรพรรดิบนอกของฉินมู่กลายเป็นอุ่นขึ้นและหยกมังกรเริ่มขยายเหยียดออกมาดิ้นไปมาอย่างต่อเนื่องราวกับว่ามันสัมผัสถึงรังมังกรฮือๆเจ้าตัวจ้อยเจ้าแห่งมังกรแท้วิ่งหนีไปในทิศเดียวกันกับเจ้า มีหน้าเจ้าถึงหนีไปเจ้าแห่งมังกรแท้อยู่กับเจ้า เสียงเขาทั้งยินดีและเดือดดาล ที่แท้เจ้าแห่งมังกรแท้อยู่ใต้จมูกข้า เจ้ากล้าดีอย่างไร กระโดดไปมาใต้จมูกข้านานขนาดนี้ หากว่าเจ้าหนีรอดไปได้ ชื่อเสียงของเทพครองแดนเลี้ยงมังกรคงเสียไปหมด ข้ากระโดดไปมาตอนไหน ข้าอยู่อย่างสงบเสงี่ยมข้างๆท่านชัดๆ ทันใดนั้นเสียงผิวปากแปลกประหลาดก็ดัง มันแหลมคมทะลุทะลวงผ่านขั้วมิติจากระยะ20,000 ลี้ มังกรทุกขนาดทุกสีสัน วิ่งตะบึงไปกับฉินมู่ก็หยุดและลังเล มังกรทองไร้เขาใต้เท้าฉินมู่ก็ช้าลง มันหันกลับและคิดจะวิ่งวกไปยังเจ้าของเสียงนั้น ฉินมู่ก็รีบเป่าขลุ่ยทองคำใช้มันควบคุมมังกรทอง แต่มันไม่ขยับ ฉินมู่กัดฟันกระโดดลงจากหลังมังกร เขากระโจนไปบนหลังกิเรนมังกร มังกรอ้วนไปเร็ว กิเรนมังกรก็รีบพุ่งไป แต่เสียงผิวปากนั้นพลันเปลี่ยนแปลง กิเรนมังกรก็หยุดเท้า มังกรและเขาตัวอื่นเข้ามาล้อมพวกเขา เห็นชัดว่าเทพครองแดนเลี้ยงมังกรได้ใช้เสียงผิวปากเขาเพื่อควบคุมพวกมัน แม้แต่กิเรนมังกรก็ถูกบังคับ พร้อมจะจู่โจมฉินมู่ มังกรและเขาทั้งหลายล้อมเขาไว้ขณะที่แม้แต่น้ำสักหยดก็ยังรั่วออกไปไม่ได้ พวกมันล้วนโงหัวขึ้นจับจ้องเขา แต่ไม่ลงมือจู่โจม ทันใดนั้นมังกรและเขาตัวหนึ่งก็แลบลิ้นออกมาเลียฉินมู่ หรือจะให้แน่ชัดว่ามันเลียมือฉินมู่ เสียงผิวปากดุเดือดยิ่งขึ้น จากเสียงมันฉินมู่นึกออกว่า เทพครองแดนเลี้ยงมังกรจะต้องโกรธกริ้วอย่างแน่ เขากำลังขับเคลื่อนเคล็ดลับควบคุมมังกร เพื่อเร่งเร้าให้ฝูงมังกรไร้เขาจู่โจมฉินมู่ แต่ทว่าไม่มีมังกรไร้เขาตัวใด ยื่นกรงเล็บออกไปแตะต้องเขา เสียงผิวปากของเทพครองแดนเลี้ยงมังกรยิ่งเร่งเร้า แต่มังกรไร้เขาทั้งหลายยังคงไม่เชื่อฟังคำสั่ง เหงื่อค่อยๆไหลจากหน้าผากฉินมู่ เขาพยายามขยับไหล่ตัวเอง มังกรไร้เขา10 กว่าตัวที่ล้อมเขาอยู่ ก้มหัวลง หนวดมังกรพวกมันขยับไปมา เสียงคำรามมังกรแปลกประหลาดดังจากปากของมังกรไร้เขาทั้งหลาย เมื่อพวกมันกลายเป็นเชื่องและเชื่อฟัง ฉินมู่ตกใจ เขาเห็นว่าห่วงหยกจักรพรรดิได้โผล่ออกมาจากในเสื้อเขา และมันดูเหมือนกับมังกรตัวเล็กที่โผล่หัวออกมาจากคอของฉินมู่ ห่วงหยกจักรพรรดิเจ้าแห่งมังกรแท้ ฉินมู่กระจ่างเนสุด พลังวัดของเทพครองแดนเลี้ยงมังกรเหนือล้ำกว่าเขาไปไกล ความสำเร็จเขาในเคล็ดลับการควบคุมมังกรก็เลิศล้ำ แต่ว่ามันต้องเป็นเพราะห่วงหยกจักรพรรดิที่ทำให้มังกรไร้เขาทั้งหลาย ไม่ตกอยู่ใต้การควบคุมของเทพครองแดนเลี้ยงมังกร ฉินมู่กระโดดขึ้นไปขี่หลังมังกรไร้เขา พังสายแร่มังกรนี้ให้ข้า เสียงมังกรคำราม เมื่อมังกร10 กว่าตัวสั่นทึม พวกมันขยายขนาดหลายเท่าตัวเผยร่างแท้จริง รัศมีป่าเถื่อนและดุดันก็แผ่ออกมา มังกรไร้เขา10 กว่าตัวอ้าปาก และค่อยๆปลดปล่อยระเบิดจากในปากนั้น เกิดเสียงกัมปนาทเกล็ดมังกรกับผนังของสายแร่มังกรถูกทำลาย ผนังพังทลาย เศษซากของมัน ปิดกั้นทั้งช่องทาง จากนั้นหินหลอมเหลวก็ไหลบ่าลงมาจนกระทั่งมันท่วมเต็มสายแร่มังกร ไม่นานนักหินหนืดก็ปิดกั้นไปหมดทุกช่องทาง ฉินมู่ตะโกนออกคำสั่ง ฝูงมังกรไร้เขาก็รีบเดินทางพร้อมกับเขาหนีออกไปจากที่นี่ ข้างหลังเขาหินหนืดยังคงไหล ช่วงกลางของสายแร่มังกรถูกทำลาย และไม่นานมันก็พังทลายทั้งหมด ฉินมู่หนีออกจากสายแร่มังกรเส้นนั้นได้ทัน และเข้าไปยังสายแร่มังกรอีกสาย โดยที่เส้นกรยังไม่พังทลายอย่างสมบูรณ์ และเขาถึงถอนหายใจโล่งอก พังสายแร่มังกรสามารถขัดขวางเทพครองแดนเลี้ยงมังกรได้พักหนึ่ง แต่คงไม่นาน เขาเร่งฝูงมังกรให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าตามสายแร่มังกร นำพวกมันไปยังจักรวรรดิเหยียนคังทางใต้ดิน ในขุนเขามหาสเวตศิษย์จำนวนมากของสำนักกระบี่มหาสเวตคุ้มกันภูเขาไฟ พวกเขาถึงกับนำสมบัติสืบทอดสำนัก คือพยุหะ100กล่องกระบี่ออกมา มันคือกล่องกระบี่100กล่อง แต่ละกล่องยาว10 วา ล้อมรอบปากปล่องภูเขาไฟเอาไว้ พยุหะ100กล่องกระบี่มีชื่อเสียงค่อนข้างโด่งดัง ท่ามกลางกลุ่มสำนักกระบี่ทั้งหลาย เป็นสมบัติล้ำค่าที่บรรพจารย์ก่อตั้งแห่งสำนักกระบี่มหาสเวตได้ทิ้งเอาไว้ กล่องกระบี่ทั้ง100นี้ถูกบ่มทุกๆวันในภูเขาไฟ พานุภาพของพวกมันจึงร้ายกาจมากขึ้น พวกมันราวกับแท่นศิลาจารึกสีดำมหึมาตั้งตระหง่าน พยุหะกระบี่นั้นพร้อมจะระเบิดออกไปทุกเมื่อ บนยอดเขา หิมะโปรยปลายลงมาแบบไม่หยุด แม้ว่าสถานที่นี้จะเป็นภูเขาไฟ แต่มันยังเย็นละเยือก มีแต่จุดที่ใกล้ปล่องเท่านั้นที่อุ่นอยู่หน่อย ศิษย์จำนวนหนึ่งของสำนักกระบี่มหาสเวตถูมือไปมาเพื่อให้ความอุ่น และเอ่ยว่า เจ้าลัทธิมารฟ้า เจ้ามารเท่านั้นรู้ได้อย่างไรว่า ข้างในภูเขาของสำนักกระบี่มหาสเวตของพวกเรามีสมบัติพิสดาร พวกเราอาศัยอยู่ที่นี่มาตั้งนาน แต่ก็ไม่เห็นจะเคยค้นพบอะไรมาก่อน กระนั้นมารเท่านั้นก็รู้ทันทีที่เขามาถึง ข้าจะรู้ได้อย่างไร ศิษย์ชายข้างๆนางยืนพิงกองกระบี่ยักษ์เพื่อหลบสายลมนั้น แต่ว่าผู้คนลัทธิมารฟ้ารู้แต่ ก่อกิ้งเจ้าเล่ห์ พวกเขาต้องค้นพบสมบัติในสำนักกระบี่มหาสเวตพวกเรา ก็เลยมาชิงมันไป แต่พวกเขาดูแคลนสำนักกระบี่มหาสเวตพวกเรามากเกินไป ไม่ทักทายอะไรสักนิด จองหองเหลือเกิน ผู้อาวุโสแห่งสำนักกระบี่ เอ่ยว่า ไม่ใช่ว่าสำนักมารก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้วหรือ เจ้าลัทธิมารฟ้าคนปัจจุบันเป็นคนแบบไหนกันล่ะ เขาพาจักรพรรดิและราชครูไปยังวิหารสวรรค์เพื่อสังหารจนเลือดนองเป็นท้องฐาน เขาถึงกับปิดชีวิตรัชทายาทต่อหน้าจักรพรรดิแล้วมีอะไรที่เขาไม่กล้ากันบ้างแต่ทว่าในเมื่อเจ้าสำนักไปยังเมืองหลวงเพื่อถวายอีกาพวกเราจะต้องชนะแน่สมบัตินี้ต้องกลายเป็นของสำนักกระบี่มหาเสวตพวกเราแต่ตอนนี้ในเมื่อเจ้าสำนักไม่อยู่พวกเราจำเป็นต้องตั้งค่ายคุ้มกันสถานที่นี้ไว้เพื่อป้องกันไม่ให้มารเฒ่านั้นเอาสมบัติหลบหนีไปได้ ศิษย์มากมายประจำการหน้าปากปล่องภูเขาไฟหัวเราะ แม้ว่าข้างล่างจะมีสมบัติแต่ก็ต้องมีอันตรายมากมายเป็นแน่มารเฒ่านั้นเสี่ยงชีวิตลงไปแสวงหาสมบัติ คงไม่คาดหรอกว่าของไหนที่เขาขุดขึ้นมาจะต้องมอบให้กับพวกเราสำนักกระบี่มหาเสวต ขณะพวกเขากำลังคุยกันภูเขาไฟก็ส่งเสียงผู้อาวุโสสำนักตะโกนว่าศิษย์ทั้งหมดมารเฒ่ากำลังออกมาขับเคลื่อนพายุหะร้อยกองกระบี่เพื่อกักมารเฒ่า เสียงคำรามมังกรดังจากภูเขาไฟระเบิดขึ้นมาทะลักทลายออกจากปล่องพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ไม่ทันที่ทุกคนของสำนักกระบี่มหาเสวตจะได้ขับเคลื่อนพายุหะกระบี่พวกเขาเห็นทั้งยอดเขาระเบิดกระจุยจากแรงกระแทกกองกระบี่ที่เหมือนกับแท่นศิลาจารึกกระปลิวออกไปทุกทิศทุกทาง ทุกคนตกใจทำอะไรไม่ถูกพวกเขาได้แต่มองดูลาวาพุ่งออกมาจากภูเขาไฟเมื่อฉินมู่นำมังกรไล่เขาหลายสิบตัวออกมา ศิษย์สำนักกระบี่มหาเสวตทั้งหลายเอ๋ยรีบทิ้งภูเขาหนีเอาชีวิตรอดซะ เสียงฉินมู่ดังขึ้นตัวร้ายกาจใหญ่กำลังมา ตัวร้ายกาจไหนกัน ทุกคนในสำนักกระบี่มหาเสวตเดือดดาลแรงสั่นสะเทือนร้ายกาจกว่าเดิมส่งออกมาจากส่วนลึกของภูเขา คุณเขามหาเสวตก็ส่งเสียงของการแตกร้าวไปทั่ว ลาวาเริ่มถาโถมออกมาจากรอยแยกเหล่านั้นขโมยมังกรขโมยวิธีเลี้ยงมังกรเอาทุกอย่างจริงๆนะแม้กระทั่งเจ้ามังกรก็ยังอยู่กับฉินมู่เอาเข้าไป